พบกับเรื่องราวสุดลึกลับ มีตำนานเล่าว่ามีโรงเรียนแห่งหนึ่ง เคยมีนักเรียนคนหนึ่งโดนกลั่นแกล้งจนตาย และตอนกลางคืนก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้ มีกลุ่มเด็กอยากลองดี เลยแอบปีนรั้วเข้ามาในโรงเรียนในตอนกลางคืน จนไปถึงห้องน้ำชั้นสอง มีเด็กคนหนึ่งได้ยินเสียงคนร้องไห้ เลยเปิดประตูเข้าไป จากนั้นก็มีแสงจ้า เด็กคนนั้นเลยเอามือบังตา จากนั้นแสงนั้นก็ดับลง กลับกลายเป็นว่าเด็กคนนั้นอยู่กลางห้องมืดๆคนเดียว และได้ยินเสียงกระซิบข้างหูว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ข้างขวาที ข้างซ้ายที เขาหันหน้าหันหลัง แต่ก็ไม่พบใคร จนมีหยดน้ำตกลงมาใส่ที่หัว เขาเลยเงยหน้าขึ้นไป พบว่าเป็นผู้หญิงหน้าตาน่ากลัวอยู่บนคือ และน้ำที่หยดลงหัวนั้นไม่ใช่น้ำแต่มันคือเลือด เขากรีดร้องจนเป็นลม และเขาก็ตื่นมาที่โรงพยาบาล คนแรกที่เจอคือพ่อกับแม่ของเขา เขารีบกอดพ่อกับแม่อย่างแน่น และขอโทษที่แอบหนีไปเที่ยวในตอนกลางคืน ส่วนเพื่อนๆทุกคนที่ไปด้วยกลับบ้านไปก็โดนดุด้วยความเป็นห่วง และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าไปลองของที่โรงเรียนอีกเลย วิธีเอาตัวรอดก็คือให้น้องๆกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ และพิมพ์คำว่าจะไม่ไปลองของในโรงเรียน